บ่ายวันนี้นะคะ อ่า น้ำไม่ขึ้นเท่าเมื่อวาน เห็นชายหาดขาวใสมากมากเลย ตอนนี้เด็กๆก็ เอ้ย <laughs> อยู่บนชิงช้านะคะ
ดันแรงแรงดันแรงแรงดันแรงแรง
มีความสุขกันเหลือเกิน
ดันแรงแรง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  ดันแรงแรงดัน
ขณะนี้เวลาบ่ายสองนะคะ แดดเปรี้ยงๆ สองพี่น้องนี้ นีโอไม่โยนใส่พี่ครับ พูดหลายครั้งแล้วนะ กำลังเป็นคนดื้อประจำ แถวนี้อยู่ ไม่เรียบร้อยเหมือนเราเนาะเมกาเนาะ ดูสิพี่เขาวุ่นวายมากเลยเนาะ ส่วนน้องนี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวหัวเราะกิ๊กกักกับเขา อืม
เงียบเงียบเงียบก่อน อาตาอาตา เดี๋ยวยายนุ่นกิน โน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  ไม่ทิมแม่ไม่ทิมมาบอก มาช่วยฮิเมะทำเออฮิเมะทำฐานด้วยอ่ะ หวานถอยออกหน่อยค่ะฟ้า อย่าอย่าทำ อ่ะอ่ะขยับ
เราถึงเสม็ดกันแล้วนะครับ ไปเล่นกันเลย เย้
พี่นีโอเขาเฟรมไปกับทุกคนหน่อย ยังอีกหลายวัน
เล่นทะเลเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาที่สระว่ายน้ำนะคะ แทนแทนแทน นะห้องพักของสมาชิกเราก็มีที่อยู่ริมสระว่ายน้ำนะคะ เรียกว่าพูลไซด์นะคะ นี่แล้วสระว่ายน้ำก็ อยู่ตรงหน้าเรานี้เลย อ่า ตอนนี้เด็กๆดำผุดดำว่ายกันอยู่ในสระนะคะ จ้าเอหลบเราไม่พ้นหรอก รู้สึกว่าลูกเราจะ ตัวดำๆนะ ใช่หรือเปล่าวะ ทำไมคนนี้มาทะเลแล้วหน้าขาวไม่เข้าใจเลย คุณคะ ทะเลมีดีอะไรคะทำให้หน้าคุณขาวแบบนี้
นี่ไงดินพอกจากไอ้นี่ทะเลเสม็ด
ทะเลเสม็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องไปเอาทรายเสม็ดมาพอก
ใส่เสม็ดมาพอกจะได้สวย
ค่ะ
ตอนนี้สมาชิกก็มาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับ เย้ฮอ อ่ามีฝั่งที่เป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ด้วยนะครับ สระเด็กลึก แปดสิบห้า เซน ว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานเลย สระผู้ใหญ่ลึกประมาณหนึ่งเมตร
ร้อยสี่สิบ
สี่สิบ นะครับ ยังไม่มีใครลงมาสระผู้ใหญ่กัน ตอนนี้เด็กๆเล่นกันที่สระเด็กกันอยู่นะ อ๋อ
เฮ้ยมันลอยได้
โอเค โอ้ เมกาก็ได้ห่วงยางใหม่มาด้วย เป็นชูชีพเลยนะ
เวลากระโดดลงน้ำ
นีโอลงไปแล้ว <laughs> อ้าวนีโอโชว์ว่ายน้ำหน่อยครับ
ว่ายน้ำเป็นแล้ว
อึ๊บ โอ้โห โอ้โห
เออกอดให้เออ
มาทริปนี้นีโอก็ได้ฝึกว่ายน้ำด้วยนะครับ
เออที่ว่ามา
อืม
แม่เลื่อนเป็นของน้อง
ปู่ฟิลก็เตรียมลงแล้วเหมือนกัน <laughs>
โอ้ยทั้งทรงเชียว
อ่า ส่วนนี้ทีมที่ยังไม่พร้อมลงนะครับ รอสักครู่ <laughs> กำลังรวบรวมสติอยู่
น้ำหนักเกิน
อย่าแล้วเขาบอกว่ากี่โล
เอาใส่ไปถึงสามสามขวบ บรรยากาศยามเย็นนะคะ แดดร่มลมตก ผู้ใหญ่ก็พร้อมจะลงแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเด็กจะลงทั้งวันแล้วก็ตามนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมีมาพายเรือคายักกันแล้ว แล้วก็เขาเรียกอะไรนะคะ
Surfboard
surfboard นะคะ ส่วนเรานะห่วงยางค่ะ ที่เราเอามานะคะ จะได้ไม่ต้องเช่าค่ะ <laughs> เชิญค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆพร้อม ห่วงยางพร้อมนะคะป้า พร้อมค่ะ หันดูซ้ายดูขวากล้องเลยค่ะ
<laughs> เมกาทำนะอะไรเมกาแอคเหรอ อาหารเย็นวันนี้ของเรามีปลากระพงทอดน้ำปลา กุ้งผัดผงกะหรี่ หมูกระทะชุดใหญ่ กุ้งผัดชา แล้วเดี๋ยวรออาหารอย่างอื่นตามมาอีกทีนะครับ ว้าว ซีฟู้ดทะเลเผาของเราก็มาแล้วนะครับ มีทั้งปูม้า หอยแมงภู่ หมึก หอยหวาน กุ้งแม่น้ำ แล้วก็หอยเชลล์ ไปทานกันจุกๆกันเลยนะครับ ดื่มด่ำดื่มด่ำกับอาหารและเสียงเพลงอันไพเราะนะครับวันนี้ สมาชิกเราก็รับประทานกันอาหารอย่างอิ่มอร่อย
แต่ว่าลีโอเป็นคนที่ติดตามเขาไม่ใช่เขาที่ติดตาม
อันนี้กล้าบางกันเยอะยังละ
ทำไมมันเหมือนเปิดสติกเกอร์จังเลยในกล้องเหมือนเปิดสติกเกอร์เลย โอ้เขาเหยียบกันด้วยเขาเหยียบกัน
ต่อตัวจ้ะ
มันคือการ
อ่ะเอาให้เห็นคนข้างบนหน่อยครับ
ต่อตัวเพื่อสร้างวงล้อโอ้กระโดดลงมา อันตรายจริงๆ นี่นะ
ภาพพิสดาร
จะได้จริงๆ
ต้องหลบไปดีนะ เดี๋ยวโดนไฟกัน
ทำไม
โอ้แข็งแรงนะ
โอ้
เราต้องแบบเก่งได้นะ
ไฟจะดับแล้วนะครับคนหนึ่ง
อ่ะจะได้โฟกัส
นี่โอ้โห ถ้าไฟลุกใส่คอ
เราก็ต้องให้คนอยู่ตรงกลางกลาง
อืมโอ้โห แบบไม่กลัวอะไรเลย เขาไม่กลัวเลยนะครับ โอ้ โอ้โห นี่มันคือการควง เขาทำได้
โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดแห่งลีลาฮะ โอ้โหสวยสุดๆครับ นี่ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นท่ายากนะฮะ โอเคครับผม
วันสุดท้ายของ การอยู่ที่เกาะนะคะ บรรยากาศดีมากเลย แดดอ่อนๆ เหมาะแก่การลงเล่นน้ำเป็นอย่างมาก แต่เด็กๆของเรา เล่นจนตัวเปื่อยไปหมดแล้ว
ยังไม่ได้เปื่อยยังไม่ได้เล่นน้ำ
หมายถึงสองวันที่ผ่านมาครับ ถามใครก็บอกไม่เล่นไม่เล่นแล้วจะกลับแล้วนี่นา
เช้าก่อนวันกลับนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาที่แหลม ปลายแหลมที่อ่าววงเดือนนะครับ เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทแต่เราไม่ได้พักที่นี่นะครับ มีวิวสวยๆด้วย โอกาสหน้าน่าสนใจทีเดียว เพราะว่าแหลมตรงนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมุมที่พระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ อาจจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ อืม อืม
หินน่าจะเป็นหินธรรมชาติ
ใช่
มีมุมหินธรรมชาติด้วยนะครับ
ฝั่งนี้น่าจะเป็นแนวหิน
แต่ อาจจะไม่ได้มีชายหาดในมุมนี้นะครับ แต่เราก็สามารถมาชมวิวได้
หญ้ามีหญ้าสวยด้วยหญ้าอ่อนนี่
นีโอนีโอ วิ่งตามชิงช้า
วันนี้ก็เตรียมกลับกันแล้วนะครับ แต่ก่อนเช็คเอาท์เด็กๆและสมาชิกก็มาเล่นน้ำทะเลกันก่อนนะครับ อุ้ยตอนนี้น้องเมฆกำลังงองแงอยากได้อะไรนะ
ไอ้ผู้เสฉวน
อ๋อ มีปูเสฉวนหลายตัวเลย โอเค ยุกยิกเลยลูก
อ่ะแม่มาแม่ มามาดูในโลกมา
ย่าเล็กกำลังพาอัลฟากับนีโอเล่นน้ำทะเลก่อนกลับนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสบรรยากาศน่าเที่ยวมากเลย งั้นเราไปสนุกกับการเล่นทะเลกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากับชาร์จแบต คอยติดตามนะครับว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย เราก็กำลังจะเดินทางออกจากที่พักเพื่อไปขึ้นเรือกลับนะครับ
เปิดรถสองแถวค่ะ
หรือเราโทรไปบอกเขา
E A B C D E F
แล้วมาใหม่นะคะ
G H I J K ขอบคุณสถานที่นะคะ
ยังคิดถึงอยู่นะครับ
สมาชิก
โอกาสหน้า คงมาใหม่
มาใหม่
แล้วค่อยเจอกันไป
บ๊ายบายก่อนนะเจ้าที่เจ้าทาง
บาย
อารักขาทั้งหลาย